หากกำลังมองหาร้านเติมเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ที่ประหยัดและรวดเร็ว ขอแนะนำ Stella Gold Plus ไม่ว่าจะเติมเพชรหรือเติมแพ็คไหนก็คุ้มค่า บริการดีเติมรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดสบายกระเป๋า แล้วเล่นเกมอย่างสบายใจ มาเป็นที่หนึ่งในโลกวิญญาจารย์กับ Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เอาละครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกมถังซาน สาม ดี เซิร์ฟเวอร์จีนนะ วันนี้พามาแวะที่เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ เราจะมาเล่นทางด้านของเสี่ยเย่ PVP แบบใช้กายแท้วิญญาณยุทธนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ damage single target แรงมากๆครับ แต่ข้อเสียระวังเจอทีมถึกๆหน่อยก็จะยากๆ ถ้าเจอทีมบางๆเนี่ย โอ้โห หวานหมูเลยครับ แต่เราต้องเร็วกว่าฝั่งตรงข้ามหน่อยนะสำหรับน้องตัวนี้นะครับ ข้อเสียตอนนี้เนี่ยที่เสี่ยเย่ยังจะดึงศักยภาพและความแรงออกมาได้ไม่สุดนะครับ คือกายแท้ของน้องเนี่ยยังแค่หนึ่งไฟลุงครับ ถ้าอยากแรงจริงๆเนี่ยต้องขึ้นระดับสามไฟลุงนะครับ ที่มันจะเพิ่มความเสียหายให้กับทางด้านของกายแท้และตัวเราเองเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะใช้กายแท้วิญญาณยุทธนะครับ อันนี้ต้องไปลองลุ้นกับการเปิดทางด้านตู้ธรรมดานะครับ ให้ออกกายแท้ด้วย ณ ตอนนี้ยังไม่มีโอกาสได้ออกเลยอ่ะ มัน มันไม่มาเลยครับเสี่ยเย่ เนี่ยตอนนี้ขาดเยอะมากเลยนะทำสามไฟลุง แต่วันนี้เนี่ยอยากเล่นไง ความซะอยากจะเล่นนะครับ เราจะมาลองกันดูว่ามันเป็นยังไงกันบ้างสำหรับตัวนี้นะ บอกให้เลยว่าถ้าใครได้ดู พี พี จานเล่นใน stream เนี่ยจะรู้เลยว่าเด็ดมากๆนะครับ เราจะมาลองในเทียนโตนะครับ โดยวงแหวนนะครับ น้องเสี่ยเย่นะ จานจะใช้เป็นนะครับ status เป็น damage นะครับ แหวนเป็น สองหนึ่งสองหนึ่ง นะครับ นี่แหวน สองหนึ่งสองหนึ่ง นะครับ หรือความจริงเนี่ยมันใช้แหวนหนึ่งล้วนเลยก็ได้นะ เอาจริงๆอ่ะ แต่จานไม่มีแหวนแสนปีที่เป็นนกอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็เต็มเต็มที่มีเท่านี้ก็เลยเท่านี้ก็พอนะ นี่ damage ก็อุ้ยแหวนตันด้วยเนี่ย ไม่ใช่นี่หว่า ไม่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เป็นปองหางเล็กนะครับ กระดูกวิญญาณนะครับ ใช้เป็นกระดูกผีเสื้อสี่ค้างคาวสองนะครับ ส่วนทีมเนี่ย หลากหลายรูปแบบเลย หลากหลายรูปแบบที่จะเลือกเล่นนะครับ หลงหลงเซียงเซียง หัวอู่ เอาให้เราแบบได้เล่นเร็วที่สุด ได้ออกกายแท้เร็วที่สุดครับ เซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ย คือเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เน้นในความเร็วมากๆเลยนะครับ ถ้าหากว่าเราเนี่ยช้ากว่าฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็คือโดนกินแน่นอน เราจะใช้เป็นพวกนกน้ำแข็งนะครับ เนี่ยเซียงเซียงนะครับ เซียงเซียงโยน turn ไป สองหนึ่งสองหนึ่ง นะครับ เนี่ยพวกเซียงเซียงเป็นตัวโยน turn นะ ผิดอัน เซียงเซียงโยน turn ก็ได้นะครับนกน้ำแข็งเอามาตัดความเร็วครับ สองสองหนึ่งสองนะครับอันนี้เป็นเป็นตัดรถอะเอาแช่แข็งก็ได้นะเล่นเสียเย่นะครับ อันนี้แล้วแต่แบบเขาเรียกว่า รูปแบบทีมที่เล่นแต่แนะนำว่าเล่นทีมเร็วก็คงไม่พ้นตัวพวก หัวอู่หลงหลงเซียงเซียงพวกนี้ครับคงไม่พ้นตัวเกตจันใช้เป็นออสการ์นะครับเพื่อจะให้เกตได้ไวขึ้นออสการ์อยู่ไหนอ่าเกตออสการ์จันใช้เป็นหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งนะครับ แหวนเป็นแหวนล้างนะเผื่อติด stun นะครับ นี่ นะครับโอเคแล้วก็น้องหลงหลงนะครับอันนี้ขาดไม่ได้เลย สองหนึ่งหนึ่งสองนะครับหรือว่าสองสองก็ได้นะความจริงอ่ะ อันนี้แหวนเร็วปะ อาจารย์ว่าต้องต้องดูในเรื่องของแหวนเร็วไปบ้างแล้วนะเพราะว่า ช้าก็ฝั่งตรงข้ามมากเนี่ยไม่ใช่ผลดีนะครับ หนึ่งอ่ะแต่ว่าเราต้องเอาโล่ไปอ่ะ สองหนึ่งหนึ่งสองนั่นแหละนะครับ คือจะเอาแหวนที่มันเป็นเร็วใส่แค่นั้นเองนะครับเพราะว่ามันจะไม่ทัน ส่วนเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์เห็นอยู่นะว่า ตัวเซียงเซียงใส่ไปแล้วนะครับเราก็จะเป็นแหวนประมาณนี้นะครับ ไปลองหาคิวกันดู มาตาแรกเราก็เจอทีมเร็วนะครับโอ้โหทีมเสียเย่ด้วยนะถ้าทางจะเอามาเร็วนะครับแต่ว่าเสียใจด้วยที่เราเร็วกว่าแล้วเขาไม่มีตัวตัดครับ เขาไม่มีตัวตัดเลยนะครับ เราแช่เลยครับ
暴雪
แช่ติดสักสองสามตัวก็น่าจะดีครับโอเคติดคู่ครับ อ่าเราให้เสียเย่ครับ
雨燕正在翱翔。
เสียเย่ทักษะที่สี่ครับสับเสียเย่ด้วยกันเองบับเรียบร้อยครับปักปักปักครับ เอา
七宝真言
เสียเย่ติดสตันอ้าวยอมแพ้ไปเลยไม่ทันได้กายแท้
必胜。
มาในรอบที่สองหู ห้าดาวแดงตันมีหวยหน้ากายแท้ด้วยนะ แต่ว่าหกปีเขาห้าดาวแดงเลยอ่ะ
剑风暴，
อย่าใบ้ขอร้องโอเคไม่น่าจะใบ้ไม่ใบ้ถอดเกาะเลยครับถอดโล่เขาออกครับ
此方
เฮ้ยโล่นี้เป็นโล่พิเศษเนี่ยแต่ถอดไม่ออก
由我守护。
โอ้เรา ไม่ได้ครับ
流转吧，
โดนใบ้
七宝光华。
เอาว่ะตานี้ตึงแน่นอนครับ
雨燕
ตานี้ตึงแน่นอน
正在翱翔。
หกปีกมา
光之圣
เขาเล่นกายแท้ได้ป่ะอุ๊บเขาเล่นเป็นไม่ใช่กายแท้เล่นเขตแดนครับ
聆听海神的指引。
เล่นเป็นต้องแข็งอะ
这么轻易就被
ถ้าแข็งหกปีกไม่ได้นี่สวยมากเลยนะอู้สวยครับล้างโอ้ไม่ล้าง เขาไม่ล้างนะครับถ้าเขาไม่ล้างแบบนี้ เราต้องรีบฆ่าครับ โดดสับไปเลยครับโอ้โห ดอกเดียว damage เขาหายเขายอมแพ้แน่นอนครับ ยอมแพ้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับเอ้า เราตีตัวเอง เขาจะสู้เราอย่างไงอุ้ย จานว่าหัวในหน้าเขาน่าจะเอามาเล่นแง่กับเราแน่เลยอะ แต่โดดทีเดียวแตกไปเลยครับเรียบร้อยตัว damage แตกก็ไม่เหลือแล้วครับหลังจากที่ไปเจอไอ้นั่นมาสองสามรอบเอออะไรวะเนี่ยไม่เจอคนอื่นเลยเหรอ คือจังหวะเมื่อกี้มันโดดไม่ตายแล้วมัน auto สับ auto มาอยู่แล้วไงครับเราไม่มีโล่ไงถึงมีโล่กันจันว่าก็กัน damage ห้าดาวแดงของ หกปี เอส พี ไม่ไหวมันปังมากเลยนะโคตรแรงอะ damage อะ โอ้ได้เจอคนใหม่แล้วสาวน้อย เราจะเล่นทีมทีมนี้ก็ได้มั้ง แต่อย่างน้อยก็ได้ตัด แต่ว่าถ้ามีหลงหลงมาไว้จะดีกว่า ตัดเผื่อโดนหลงหลงเขาไงไม่เป็นไรนะครับ โอ้มาเจอทีมเร็วอีกแล้วครับ มาเจอทีมเร็ว อยู่ที่ว่าใครเนี่ยจะชิงความได้เปรียบได้ดีกว่ากันนะใน PVP Server จีนเนี่ย เขาเร็วกว่าเราอีกเหรอ จะต้องไปเปลี่ยนแหวนบ้างแล้วนะ โอ้ตัดไม่โดน
流转吧，
เอ้าแหวนอมตะ
七宝光华。
เขาใช้เป็นแหวนอมตะครับ
攻略吧！七宝真言，必胜。这么轻易就被冻住了。
นี่ต้องแช่แข็ง ชึกชึกชึกโอเค ติด
李艳正在翱翔。
ไม่รู้เข้าป่ะนะบับไปก่อนครับโอเค
七宝
รีบเล่นครับเดี๋ยวแม่งยอมแพ้
丽丽。
กายแท้วิญญาณยุทธ รับโอ้มาเลยลูกพ่อ ซับเชือก ปาดดาวกระจายเรียบร้อย damage แหก เรียบร้อยครับผม เนี่ยถ้ามันได้เล่นน่ะนะครับต้องเล่นสองตัวไงก็ต้องมีหลงหลงกับเสียงเสียงหลงหลงจานสีดาวแดงไงถ้าห้าดาวแดงก็น่าจะมีความเร็วที่ดีกว่านี้นะครับเสียดายเหมือนกัน อุ้ยสนุกนะเนี่ย อุ้ยอีกแต้มเดียวคือพันเก้าครับมาอีกสักหน่อยครับอีกสักหน่อย ว้าวครับตานี้เนี่ยมีตัวมาสกัดเราเยอะแถมมีปู่กระบี่ที่โคตรจะแรงอ่ะเซิร์ฟเวอร์จีน อย่าให้โดนปาดเลยนะปาดแตกนะครับเซิร์ฟเวอร์จีนอ่ะ
化为灰烬吧！逆命如骨锁。
อุ้ย แรงจัด ต้องแช่แข็งอ่ะ ไม่ไม่แช่ด้วย
起风！
ตัดไหมโหตัดโดนด้วยครับ เป็นกรรมละเราอ่ะ อ่าเขาตัดครบแล้วครับ
七宝真言。
เพื่อป้องกันการโดน stun นะครับจานจะต้องฆ่าถังซานจักรพรรดิก่อนอืม โอเค ถ้ามีถังซานจักรพรรดิเราก็จะเรียกว่าสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ ถังซานจักรพรรดิมัน stun ได้ไง เราจะแล้วเราจะไม่ได้เล่นนะครับ
这么轻易就被冻住了。
แข็งปะโอเคอุ้ยโดน stun แล้วอืม
流转吧，
โดนแข็งอีก
七宝光华。
โดนน้ำแข็งก็โดนติดไอ้นั่นอีกติดหญ้าโอ้ ถามจริงว่าดวงเราทำด้วยอะไรครับ อุ้ย แรงนะเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยเนี่ย เห็นแบบดูเหมือนไม่มีอะไรแต่มันก็มีนะครับ ปุกกระบี่ ของดีเมืองใต้
七宝之玉，
การนี่มาก่อนนะครับ ต้องเอาโล่ขึ้นมากันก่อน อันตรายครับ แล้วก็ดูดโล่เขาทิ้งด้วยนะครับ
来陪小五玩游戏吧。
อย่าให้เขามีโล่ โอเค อุ้ย อุ้ย จะแตกแล้ว เอ้า กายแท้วิญญาณยุทธครับ เอ้า เรายังได้เล่น turn หายมึนด้วยเหรอ ปู่กระบี่ที่เขาว่าแน่เหรอครับ แน่เหรอครับ สะบัดเข้าไปหนึ่งที เฮ้ย ติดไอ้นี่อีกแล้วอะ ติดไอ้
再霜暴风雪，
ติดไอ้แหวน แหวนของสายช่วยเหลือที่มันกันชีวิตตัวเองอะ
春燕北归。
จารทำอะไรไม่เข้าเลยอะ อืมโอ้ยปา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 เข้าไปสองดอกครับ เกือบแตกครับ เกรดเราไม่มี ตราบใดที่เราใช้ทักษะที่สี่อยู่นะครับ stack ของเสียเย่เนี่ยจะไม่ลดลง จะเป็น สิบสอง อยู่อย่างนั้น ยาวๆเลยนะ
七宝真言，
อยู่กันยาวๆครับ เขายังมี damage เป็นเสียวอู่อยู่
流转吧，
เขาน่าจะแบบ
七宝光华。
หวังพึ่งพาเสียวอู่แหละ นี่เรามีกายแท้ของหัวอู่นะ แต่ไม่เปิดครับ เดี๋ยวเสียเย่หาย อย่าไปใช้โล่นะครับ เราต้องฆ่าน้องหัวอู่ก่อนนะ ไอ้น้องหัวอู่ น้องเสียวอู่นะครับ ขอปาดหน่อยครับ ขอปาดหน่อย อุ้ย ถึกจัด โอ้ถึกมาก
雨燕
บอกคำเดียวว่าเธอถึกจัง อืม ฆ่าตัวซับไปก่อนครับ อุ้ย ถึกจริง ถึกจริง ถึกจริงไม่อิงนิยายครับ เราเสียน้องหัวอู่ไปแล้วด้วยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะสู้เขาได้หรือเปล่าครับ
流转吧，七宝光华。
อ๋อ save ชีวิตกันชีวิตไว้ก่อนนะครับ ไม่เป็นไร
再霜暴风雪，
แล้วก็แช่แข็งครับ เผื่อติด อ่า ติดครับ ถ้าติดก็ถือว่าเป็นโชคดี
春燕北归。
วนกลับมายัง วนกลับมาแล้วครับ โดดใส่เข้าไปครับ stack แล้วหมดยังเนี่ย เหมือนจะหมดแล้วนะ ถ้า stack หมดแล้วก็เรียบร้อยครับ เสียเย่ช่วง stack หมดก็เบาบิว อืม ต้องต้องแบบเขาเรียกนะเอ้ย อ๋อ รู้แล้วว่าทำไมได้เล่นซ้ำ กระดูกค้างคาวทองครับ มีโอกาสออก อ่า เหลือ เหลือคนเดียวแล้วครับ เหลือคนเดียวหรือว่าเขาจะพลิกสถานการณ์ตอนนี้ได้ อ๋อ เรียบร้อยครับ ไม่สามารถพลิกได้จริงๆ ถ้าเป็นพลิกก็คงเป็นหมูเลยครับ พาม หากกำลังมองหาร้านเติมเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ ที่ประหยัดและรวดเร็ว ขอแนะนำ Stella Gold Plus ไม่ว่าจะเติมเพชรหรือเติมแพ็คไหนก็คุ้มค่า บริการดีเติมรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดสบายกระเป๋า แล้วเล่นเกมอย่างสบายใจ มาเป็นที่หนึ่งในโลกวิญญาจารย์กับ Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกายแท้วิญญาณยุทธเสียเย่จะ พี วี อี PVP จานบอกเลยว่าสบายๆ นี่ขนาดแค่หนึ่งไฟลุงนะ damage ก็จัดจ้านมากอะถ้าขึ้นระดับสามไฟลุงได้นะครับ โอ้โห บอกเลยว่ารักเลยอ่ะ การสะบัดมีดอันแรงกล้าของเขาเนี่ย บอกได้เลยว่า damage รุนแรงจริงนะครับสำหรับใครเนี่ยที่รักตัวนี้เนี่ย ชอบตัวนี้เหมือนที่จานชอบนะ เซิร์ฟเวอร์ไทยเตรียมตัวเปิดกายแท้ได้นะครับ ก็เปิดอันเอาไว้แหละ เป็นตู้ที่ถือว่าไม่เลวนะ ก็ลองเก็บเก็บตัวขยักขยักกันไว้นะครับ สักร้อยใบก็น่าจะออกนะครับ จานเต็มที่ประมาณ ร้อยสามสิบ นะ ที่จานได้ทั้งสองตัวเลย ทั้งหัวอู่ทั้งเสี่ยเย่เลย ถือว่าเป็นตู้ที่ไม่ค่อยเกลือ แล้วแถมยังเรายังแลกกระดูกเขียว ไม่ใช่กระดูกเขียวสิ แหวนเขียวที่เอาไว้ใช้กับถังเฉินได้ด้วย เท่ากับว่าตู้กายแท้เนี่ยมันเหมือนเป็นไฟบังคับให้เปิดอะถ้าทุกคนไม่อยากเติมเงินเยอะในการซื้อแหวนเขียว แหวนเขียวมีให้แลกจากตู้กายแท้นะครับ ใครรักใครชอบยังไงเนี่ยอย่าลืมจับจองน้องเสียเย่ไปไว้ในอ้อมกอดด้วยนะ โคตรดี โคตรเท่ สุดยอดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นความบันเทิงให้ใครหลายๆคนได้นะครับ Good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอยากเห็นตัวไหนอะไรยังไงเนี่ยคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ